สวัสดีครับ อันนี้คือ ต้นพริกกับต้นมะเขือครับที่ผมลองปักชำดูครับ น่าจะไม่รอดแล้วครับ ผมก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่ เดี๋ยวผมจะลอง ตอนกิ่งดูครับ ไอ้ต้นพริกขี้หนูครับ ผมก็ลองตอนกิ่งดูเหมือนกัน พริกมันดกมากครับ เลยตอง ตอนไว้ อันนี้ก็คือกิ่งที่ผมเลือกครับ มันอยู่ข้างล่างก็เลย แต่งมันหน่อย ต้นนี้ก็กินประจำครับ ดกมากครับ หลักการเดียวกันครับ เลือกให้กิ่งหนุ่มๆ ให้พอดีครับ ไม่แก่มากแล้วก็ ไม่อ่อนมาก โอเคครับ นี่ครับ จบภารกิจ วันนี้เรามาดูผลงานครับ การตอนกิ่งพริกของผม พริกขี้หนูสวนครับ
วันนี้จะมาทำ คลิปปลูกต้นพริกกันค่ะ
อ่าครับ วันนี้เรามาปลูกต้นพริกกันครับ อันนี้คือพริกที่ตอนไว้ครับ กิ่งตอน เป็นพริกขี้หนูสวนครับ ส่วนสองต้นนี้เป็นต้นที่ ปักชำไว้ อันนี้ปักชำครับ เป็นพริกขี้หนูสวนเหมือนกัน
อืม
แต่อันนี้รากที่เยอะนี่มันเป็นหญ้าด้วยครับ
อีก
แล้วก็ต้นตำลึงด้วย ผลงานของเราครับ ปลูกในระยะเท่ากันใกล้เคียงกันครับ
อุ้ยอุ้ย
ทั้งปักชำแล้วก็ ตอนกิ่ง
เอาไปไปกินหนูล้ม
นะฮะ <laughs> อ่ะ กังหัน เอาดินมาใส่ กังหันครับ เอาดินมาใส่ครับพี่น้อง
ไหนอะดิน
กังหันนี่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 เอามาใส่ ปึ๊บ มาใส่ เออไม่ต้องกลัวเลอะครับ นักรบสปาร์ตันไม่ต้องกลัวเลอะไม่ต้องกลัวเลอะ ไปจัดการนักรบ อย่ากลัวเลอะ
เขานั่งไปบนพื้นเลยด้วย
ได้ค่ะ อ่ะยี่ว่ามาใส่ต้นนี้
อ้าว ทำไมต้องอยู่ด้วย
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าอ่ะกังหัน กังหันมาใส่ต้นนี้ไม่เป็นไรครับ
ระวังหนู
ยี่ว่าใส่ต้นนี้อ่าโอเค ยี่ว่าใส่ต้นนี้นะครับ
หนูใส่ ตรงนี้หนูใส่อันเหมือนอันนี้เหรอ
ครับ ใช่ค่ะ
ทำไมหนูเล็กสุดอะ
ก็อันเล็กก็พอค่ะ เหมือนกัน จริงๆผมทำพริกจินดาไว้ด้วยครับแต่มันไม่ออกครับ มันไม่ประสบผลสำเร็จ
เออ
แต่ไอ้ขี้หนูสวนนี่
สบาย
รากออกดีครับ ช่วงนี้โควิดครับเลยต้องใส่แมส
ใส่กันทุกคนค่ะ
อ่าใส่กันทุกคนเพื่อความปลอดภัย
ใกล้จะหมดแล้วนี่
ใกล้จะหมดแล้วครับเยี่ยมมาก
ฝั่งนี้ด้วยกัน อ่าแต่พี่เขาบอกให้
เออ นี่ครับ
หันถ่ายฝั่งนี้ด้วย เอาไก่มาแล้วไก่
อ่าว่าไล่ไก่ด้วย
เร็วดิ ไป นี่
อ่า
หนูไวกว่าเดิม
ไวกว่าเดิมเหรอครับเยี่ยมมาก The Flash นะครับ
ไปครับเดือดจัด
กังหันเป็น The Flash อ่ากังหันพอแล้วครับ
ต้องนี้ด้วย ไก่ตัวนี้ให้หน่อย ชนะหน่อย ต้องให้ชนะ ครับผมจะชนะให้ได้
หนูชนะเลยเหรอครับ
ครับแต่มันจะมี ตรงนี้ให้สุดนั่นเลย
อืม
งานเหลือนิดหน่อย
ครับเหลือนิดหน่อยครับ
โหดูว่าทางตรงนี้ช็อกโกแลต
หมดแล้วมั้ง
อ่าหมดแล้วค่ะหมดพอดี อันนั้นเรียบร้อยแล้วครับ
ทำเสร็จ ทำเสร็จแล้วค่ะ จบแค่นี้ค่ะ
เดี๋ยวเราลาแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กังหันสวัสดีครับ